สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมวิธีอัปเดตแอปเป๋าตังนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยไปที่ Play Store นะครับ ก็มาที่ขีดสามขีดนี้นะครับ แล้วก็มาตรงแอปและเกมของฉันนะครับ ไม่พบปัญหา กำลังตรวจสอบอัปเดตนะครับ เราก็หาแอปไม่เจอนะครับ ทีนี้เราก็ไปตรงที่ มาตรงที่ค้นหาแอปและเกมนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ เราก็ พิมพ์ไปว่าเป๋าตังนะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมกดอัปเดตไว้แล้วนะครับ เราก็กดเปิดได้เลยนะครับ พอกดเปิดได้เลยนะครับ เราก็มาที่ G Wallet นะครับ โครงการม สามสิบสามเรารักกันก็จะขึ้นอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่กดอัปเดตนะครับม สามสิบสามก็จะไม่ขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ